เรื่องย่อ ซีรีส์เกาหลี ชีวิตเพื่อชาติ รักนี้เพื่อเธอ Descendant of the Sun ตอนที่หนึ่ง เปิดฉากมาที่เขตปลอดทหาร เส้นเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ กองกำลังพิเศษของเกาหลีเหนือสามนาย ข้ามเส้นเขตแดนระหว่างเกาหลีทั้งสอง พร้อมกับได้จับทหารรักษาการของเกาหลีใต้ไว้เป็นตัวประกันสองนาย ซึ่งที่เขตแดนระหว่างเกาหลีทั้งสอง หากฝั่งไหนยิงก่อน ถือว่าฝ่าฝืนข้อตกลงการสงบศึก ดังนั้น ฝั่งทหารเกาหลีเหนือจึงต้องการยั่วยุให้ฝั่งเกาหลีใต้ใช้กำลังก่อน ทางหน่วยบัญชาการพิเศษจึงส่งทีมแอลฟาเพื่อไปช่วยตัวประกันทั้งสองนาย และผลักดันทหารเกาหลีเหนือ ทั้งสามให้กลับประเทศไป หัวหน้าทีมแอลฟา ยูชีจิน ได้นำลูกทีมซอแดยอง เข้าไปเจรจากับทีมทหารของเกาหลีเหนือ โดยมีลูกทีมคนอื่นๆคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง เมื่อเข้าไปในบ้านที่เป็นทหารเกาหลีเหนือจับตัวประกันอยู่ กัปตันยูชีจิน และจ่าซอแดยอง ได้ดวลมีดกับสามนายทหารของเกาหลีเหนือ จนในที่สุด กัปตันยูชีจินก็เอาชนะการดวลมีด และได้รู้จักกับหัวหน้าทีมเกาหลีเหนือ อันยองจู โดยท้ายที่สุดแล้ว กัปตันยูชีจินก็ได้ปล่อยหัวหน้าทีม อันยองจู และทหารเกาหลีเหนือคนอื่นกลับไปโดยไม่ฆ่าเพื่อให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศ กัปตันยูชีจิน หรือรหัสวิทยุบิ๊กบอสจึงได้รายงานไปยังฐานว่าได้ช่วยตัวประกันได้แล้วและทำภารกิจสำเร็จ เมื่อเสร็จจากภารกิจ กัปตันยูชีจินและจ่าซอแดยองก็ออกมาพักผ่อนโดยการเล่นเกมยิงปืน ระหว่างนั้นทั้งสองได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือให้จับขโมยวัยรุ่นที่ขโมยมอเตอร์ไซค์และของที่บรรทุกอยู่ไป ทั้งสองได้ใช้ปืนจากเกมยิงปืนยิงใส่ขโมยที่วิ่งราวด้วยมอเตอร์ไซค์มาในระยะหวังผล ห้า เมตร ทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มลงจนขโมย ซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เอาเรื่อง จ่าซอแดยองจึงต้องโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับวัยรุ่นหัวขโมยที่ได้รับบาดเจ็บ ระหว่างปฐมพยาบาล วัยรุ่นหัวขโมยได้ถือโอกาสขโมยกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือจากในกระเป๋าของซอแดยองไป ด้านวัยรุ่นหัวขโมยถูกส่ง ไปที่โรงพยาบาลแฮซอง ในระหว่างการย้ายคนไข้จากรถพยาบาลลงมาที่เตียงเข็นคนไข้ โทรศัพท์มือถือของจ่าซอแดยองก็หล่นลง และเจ้าหน้าที่กู้ภัยเก็บได้นำมาให้นางพยาบาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กัปตันยูชีจินโทรศัพท์มาพอดี พยาบาลที่รับสายจึงนึกว่าเป็นญาติ จึงบอกให้มาที่โรงพยาบาลแฮซอง จากนั้นก็ได้นำโทรศัพท์มือถือไปคืนให้กับคนไข้ที่เป็นวัยรุ่นหัวขโมย คุณหมอคังโมยอน คุณหมอแห่งโรงพยาบาลแฮซอง เจ้าของไข้วัยรุ่นหัวขโมย ซึ่งรู้ว่า คนไข้รายนี้ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม จากบันทึกที่แขนที่ทหารทั่วไปชอบบันทึกไว้ที่แขนเพื่อระบุอาการเบื้องต้น เมื่อปลอดจากพยาบาลและหมอ วัยรุ่นหัวขโมยก็ได้รับโทรศัพท์จากกลุ่มหัวหน้าแก๊ง จึงเรียกให้พรรคพวกมารับ ทั้งๆที่ตัวเองซี่โครงหักและมีอาการบาดเจ็บที่คอ เมื่อหนีออกจากห้องพยาบาลไปยังลานจอดรถได้แล้ว แต่พอดีกับหมอคัง ซึ่งพูดคุยกับหัวหน้า เรื่องการเลื่อนตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ ได้ยืนอยู่ที่มุมที่เห็นหัวขโมยวัยรุ่นพอดี ค่อยๆเขย่งตัวหนีที่ลานจอดรถ จึงเรียกพยาบาลให้ไปนำตัวกลับมา ด้านกัปตันยูชีจิน ได้มาที่โรงพยาบาลแฮซอง ช่วงเวลาเดียวกับหัวขโมยวัยรุ่นที่กำลังหนีไป ถูกจับกลับมาได้โดยหมอคังโมยอน วัยรุ่นหัวขโมยขอเข้าห้องน้ำ และได้ฝากโทรศัพท์มือถือของจ่าซอแดยอง ไว้ที่หมอคังโมยอน เพื่อไว้เป็นประกันว่าจะไม่หนี จากเสียงโทรศัพท์ของบิ๊กบอสหรือยูชีจิน ซึ่งมาถึงโรงพยาบาลแล้วก็ดังขึ้น หมอคังโมยอนจึงรับสาย จนทั้งสองได้พบหน้ากันครั้งแรก แต่หมอคังก็เข้าใจผิดว่ากัปตันยูชีจิน คือหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นที่จะเข้ามาทำร้ายตามที่วัยรุ่นหัวขโมยกล่าวไว้ว่าถ้าไม่หนีไปจะโดนหัวหน้าแก๊งลงโทษ จากนั้นคุณหมอคังจึงเรียกพยาบาลและรปภ.ให้กัปตันยูชีจินและจ่าซอแดยองออกจากพื้นที่รักษาพยาบาล เมื่อผิดหวังจากการพูดคุยให้หมอคังเข้าใจ กัปตันยูชีจินและจ่าซอแดยองจึงต้องเดินออกจากโรงพยาบาล โดยจ่าซอแดยองได้สังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นอันธพาลกลุ่มหนึ่งก่อนเดินเข้ามาในโรงพยาบาล จึงเดินไปหากับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว เพราะเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัยรุ่นที่ขโมยโทรศัพท์มือถือของตนไป ด้านวัยรุ่นหัวขโมยที่ขออนุญาตหมอคังเข้าห้องน้ำได้หนีออกจากโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อไปพบกับหัวหน้าแก๊งด้านหลังโรงพยาบาลและกำลังถูก ลงโทษเนื่องจากจะลาออกจากแก๊ง กัปตันยูชีจินและจ่าซอแดยองได้เข้าต่อสู้กับกลุ่มวัยรุ่น อีกด้านพยาบาลได้มารายงานหมอคังว่าคนไข้ที่เป็นวัยรุ่นได้หายตัวไปอีกครั้งและมีคนมารอพบหมอคังซึ่งคือร้อยโท ยุนจองยุนมองจูรุ่นน้องซึ่งเป็นหมอทหารยศร้อยโท ซึ่งทั้งคู่ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่เมื่อแยกจากกันหมอคังโมยอนได้เข้ามาบ่นกับแพทย์เพื่อนร่วมงานว่าได้เจอยุนมองจูรุ่นน้องที่เป็นหมอที่แย่งรัก ข้างเดียวสมัยอดีตของหมอคังโมยอน ด้านแพทย์เพื่อนร่วมงานจึงได้เล่าว่า ร้อยโทแพทย์หญิง ยุนมองจูเคยมีคนรักเป็นทหารชั้นประทวนหรือเรียกว่าภูซาวันและมีพ่อเป็นผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษระดับพันโท ด้านกัปตันยูชีจินและจ่าซอแดยอง ก็ได้ต่อสู้กับแก๊งวัยรุ่นที่มีทั้งอาวุธมีดและมีจำนวนคนมาก แต่ด้วยที่ทั้งสองเป็นทหารหน่วยรบพิเศษจึงสามารถต่อสู้และเอาชนะแก๊งวัยรุ่นได้ทั้งหมด อีกทั้งจ่าซอแดยองก็ยังได้ซื้อใจวัยรุ่นที่ขโมยโทรศัพท์มือถือเขาไป จากการช่วยเหลือที่ จะโดนรุมทำร้ายจากแก๊ง ทั้งสองคนก็ได้พาวัยรุ่นหัวขโมยในสภาพร่างกายที่ย่ำแย่จากการโดนถูกซ้อมจากแก๊ง กลับเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ทหารทั้งสอง ได้พบกับร้อยโท แพทย์หญิงยูมองจูซึ่งเมื่อจ่าซอแดยองได้พบก็ต่าง นิ่งแล้วก็อึ้ง จนกัปตันยูชีจินได้ปล่อยให้ทั้งสองได้คุยกันส่วนตัว ส่วนตนเองก็มาคุยกับหมอคังโมยอนซึ่งในตอนแรกตนเองก็ประทับใจในความสวย และพูดตรงๆกับหมอคังซึ่งการพูดคุยในครั้งนี้ช่วงแรกหมอคังโมยอนได้เข้าใจผิดคิดว่ากัปตันยูชีจินเป็นหัวหน้าแก๊ง จะมาทำร้ายวัยรุ่น คุณหมอจึงโทรศัพท์เรียกตำรวจ แต่กัปตันยูชีจินได้แย่งโทรศัพท์และกดวางสายไปได้ก่อน แล้วจึงเริ่มอธิบายเรื่องราวว่าตนเองเป็นทหารอยู่ระหว่างการพักและได้ช่วยกันจับคนร้ายจากนั้นก็โดนขโมยมือถือจนตามมาถึงโรงพยาบาลให้คุณหมอคังฟังซึ่งในช่วงแรกหมอคังก็ไม่เชื่อขอดูบัตรประจำตัว แต่กัปตันยูชีจินกล่าวว่าขณะนี้ตนเองอยู่ระหว่างการออกเวร หากมีเรื่องทะเลาะจะต้องทำรายงานและเรื่องจะวุ่นวายขึ้น จึงขอความร่วมมือขอโทรศัพท์คืนดีๆจากหมอคัง ซึ่งหมอคังก็ไม่ไว้ใจ แล้วถามว่าจะรู้ได้ไงว่าเป็นทหารจริง กัปตันจึงโชว์สร้อยคอที่มีป้ายชื่อของทหารและบัตรประจำตัว แล้วสอบถามว่าหมอคังทำงานอยู่โรงพยาบาลแฮซอง น่าจะจบจากมหาวิทยาลัยยองอิน ที่เดียวกับร้อยโทแพทย์หญิงยุนมองจู รู้จักกันหรือไม่ เมื่อได้ยินดังนั้น หมอคังก็นึกถึงเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังว่า ยุนมองจูมีแฟนเป็นทหารชั้นประทวน จึงเข้าใจผิดว่ากัปตันยูชีจินเป็นจ่าสิบเอกคนรักของหมอ ของหมอยูมองจู กัปตันยูชีจินจึงพาหมอคังไปพบร้อยโทแพทย์หญิงยุนมองจูเพื่อให้ยืนยันตนเอง ระหว่างนั้น ยุนมองจูได้พบหน้ากับจ่าสิบเอกซอแดยอง อดีตคนรัก ซึ่งบอกเลิกกับหมอ ยุน มองจูโดยไม่มีเหตุผล หมอยุนมองจูเมื่อพบหน้าคนรักอีกครั้ง จึงถามถึงเหตุผลว่าทำไมต้องเลิกกัน แต่ได้รับการตอบรับจาก จ่าซอแดยองด้วยการวันทยาหัตถ์และพูดโดยใช้คำพูดอย่างเป็นทางการ จนหมอยุนมองจูยิ่งอึดอัดและเจ็บช้ำ เมื่อกัปตันยูชีจินพาหมอคังเดินเข้ามา จึงขอให้หมอ ยุนมองจูยืนยันตัวตนให้ ซึ่งถึงแม้จะยืนยันว่าทั้งสองเป็นทหารและคืนโทรศัพท์ให้จ่า ซอแดยองแล้ว แต่หมอคังก็บอกว่ายังไม่หมดข้อสงสัยเรื่องการทำร้ายร่างกายวัยรุ่น จนเมื่อหมอคังได้เห็นภาพวงจรปิดในระหว่างที่ทหารทั้งสองต่อสู้กับแก๊งวัยรุ่น ก็เผลอตัวเชียร์จนสุดท้ายทั้งสองก็เข้าใจกัน จากนั้นกัปตันยูชีจินได้ขอให้หมอคังช่วยดูแผลที่ถูกยิงที่หน้าท้องด้านซ้าย ซึ่งแผลฉีกจากการต่อสู้ หมอคังช่วยทำแผลและถามที่มาของแผล กัปตันยูชีจินกล่าวเล่นๆว่าเป็นแผลมาจากการขุดดิน แต่หมอคังแย้งว่าเป็นแผลถูกยิง เพราะเคยเห็นแผลแบบนี้จากการไปเป็นแพทย์อาสาในประเทศแอฟริกา กัปตันยูชีจินจึงล้อเล่นว่าไหนๆก็รู้แล้ว นี่เป็นบาดแผลจากการผ่ากระสุนไปช่วยเพื่อนทหาร ทำให้หมอคังแซวว่าเพื่อนทหารคนนั้นคงไม่ใช่ชื่อไรอันตามหนังเรื่อง Saving Private Ryan หรอกนะ ทั้งสองเริ่มพูดคุยและเริ่มสนิทกัน เมื่อล้างแผลเสร็จ หมอคังจึงได้นัดให้มาทำแผลสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน กัปตันยูชีจินจึงถามว่าหมอคังยอมเป็นหมอให้เขาแล้วหรือ หมอคังจึงตอบว่าสำคัญด้วยหรือแค่ล้างแผลให้หมอคนไหนล้างแผลให้ก็ได้ กัปตันจึงตอบว่าสำคัญสิโดยเฉพาะได้เจอหมอสวยๆด้วย หมอคังจึงตอบว่าถ้าดูหมอจากความสวยแล้วก็คงช่วยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นจะนัดเวลาให้แล้วกัน กัปตันยูชีจินได้ขยับมาใกล้หมอคังอีกนิดแล้วจึงถามหมอคังต่อว่าเป็นหมอยุ่งอย่างนี้ก็ยังไม่มีแฟนนะสิ หมอคังจึงตอบว่าเป็นทหารก็คงไม่มีแฟนเหมือนกันละสิ กัปตันตอบว่าให้ใครตอบก่อนดีล่ะ เมื่อใกล้วันนัดล้างแผลกัปตันยูชีจินก็วุ่นวายกับการเลือกชุดทหารเพื่อใส่ไปหาหมอคังจนลูกทีมแซวว่าสถานพยาบาลอยู่แค่นี้จะนั่งไปอีกชั่วโมงครึ่งทำไม กัปตันว่าแถวนี้ไม่มีหมอสวยๆเลยลูกทีมคนหนึ่งจึงแย้งว่ามีอยู่คนหนึ่งคือร้อยโทแพทย์หญิงยูมองจูงไง ได้ข่าวว่าโดนพลทหารทิ้งอยากเห็นหน้าทหารที่กล้าทิ้งหมอสวยๆจัง เมื่อจ่าซอแดยองได้ยินลูกทีมคนอื่น จึงรีบเข้ามาลากตัวและปิดปากทหารคนที่ไม่รู้เรื่องระหว่างหมอและเจาะจ่าซองออกไป เมื่อถึงวันล้างแผล จ่าซอ ได้มาที่โรงพยาบาลแฮซองเพื่อช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับวัยรุ่นที่ขโมยโทรศัพท์ตนเองจนทำให้วัยรุ่นคนนี้เริ่มอยากมาเป็นทหาร ส่วนด้านกัปตันยูชีจินที่แต่งตัวหล่อเนียบ ก็มองหาหมอคังโมยอนแต่กลับพบว่าหมอคังวิ่งเข้ามาพร้อมกับเตียงคนไข้ฉุกเฉิน กัปตันยูชีจินจึงได้แต่เข้าช่วยเข็นเตียงรถคนไข้เข้าห้องผ่าตัดและมอรอหมอคังอยู่หน้าห้องผ่าตัดจนสุดท้ายก็กลับมาก่อน หลังจากหมอคังออกจากห้องผ่าตัดได้โทรศัพท์หากัปตันยูชีจินขอโทษที่ผิดนัด กัปตันยูชีจินจึงบอกว่าพรุ่งนี้จะไปเจอหมอคังแน่นอน หมอคังจึงถามว่าพรุ่งนี้จะนัดกี่โมงดี กัปตันบอกว่าขอเจอกันตอนนี้เลยได้ไหมหมอคังอึ้งไปชั่วครู่แล้วตอบว่ามาได้เลย จากนั้นหมอคังก็เตรียมแต่งตัวสวยรอกัปตันยูชีจิน ด้านกัปตันยูชีจินก็มาถึงโรงพยาบาลรอพบหมอคังแล้วเช่นกันแต่กลับได้รับโทรศัพท์ด่วนจึงโทรหาหมอคังว่าตอนนี้ตนเองจะอยู่บนดาดฟ้าโรงพยาบาลมาถึงแล้วแต่ต้องรีบกลับเพราะมีภารกิจด่วน ขอให้มาเจอที่ดาดฟ้าโรงพยาบาลเมื่อขึ้นไปถึงกัปตันยูชีจินก็ขอโทษหมอคังว่าครั้งนี้ต้องหนีหมอคังไปก่อนบ้างแล้ว ไว้ผมกลับมาจะเล่าให้ฟังอีกทีแต่อาทิตย์หน้า เราเจอแล้ว ได้ไปดูหนังด้วยกันนะ ไปหรือไม่ไป เมื่อหมอคังตอบว่าไปสิ กัปตันยูชีจินก็วิ่งไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่บินมาจอดรออยู่บนดาดฟ้าโรงพยาบาล แต่ก็ยังไม่ทัน ไม่หันลืมไม่ลืมหันหน้ามายิ้มให้กับหมอคังก่อนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป